ถ้าหน้าเตารีดออกมาเป็นไอน้ำอย่างนี้ก็คือใช้งานได้ แต่ว่าถ้าไอน้ำยังไม่ออกหรือออกยังไม่เยอะก็คือรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ หัวเตารีดนี้นะคะ จะมาพร้อมแผ่นเทฟลอน ซึ่งแผ่นเทฟลอนเนี่ยจะกันการขึ้นเงา สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำเตารีด Phoenix อีกรุ่นหนึ่งนะคะ ตัวนี้เรียกว่ารุ่น เอส ที ศูนย์ หนึ่ง เอ นะคะ จะเป็นระบบ steam ล้วนหรือว่าไอน้ำล้วนนะคะ มาพร้อมกับตัว body ที่ดูเรียบหรูและกระทัดรัดนะคะ ตัวนี้วิธีการใช้งานนะคะ มันจะมีหม้อพักอยู่ด้านหลัง ซึ่งหม้อพักอาจจะตัดต่อโดยระบบลูกลอย ผู้ใช้งานสามารถที่จะเติมน้ำเข้าหม้อพักได้เลยแล้วมันจะดูดเข้าหม้อต้ม auto หรือว่าว่าจะต่อตรงจากก๊อกน้ำผ่านชุดกรองแล้วก็เข้าหม้อพักได้นะคะ โดยตัวนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้กับการใช้งานต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เหมาะกับโรงงานการเมนต์หรือว่าร้านซักรีดนะคะ ขนาดกลางขึ้นไปนะคะ ค่ะ โดยการใช้งานนะคะ คือขั้นตอนแรกเติมน้ำตรงหม้อพักตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะต่อตรงจากก๊อกน้ำผ่านชุดกรองแล้วก็เข้าหม้อพัก หลังจากนั้นนะคะ เราก็เสียบปลั๊กเนี่ยต่อตรงเข้ากับเบรกเกอร์ มันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าเปิดสวิตช์ หลังจากที่เปิดสวิตช์ปุ่มเขียวๆเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สังเกตตรง pressure gauge นะคะ รอจน pressure gauge มันขึ้นประมาณ สาม บาร์ครึ่งถึง สี่ บาร์ แล้วเราก็ลองกดหน้าเตารีดดูนะคะ ถ้าหน้าเตารีดออกมาเป็นไอน้ำอย่างนี้ก็คือใช้งานได้ แต่ว่าถ้าไอน้ำยังไม่ออกหรือออกยังไม่เยอะก็คือรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ หัวเตารีดนี้นะคะ จะมาพร้อมแผ่นเทฟลอน ซึ่งแผ่นเทฟลอนเนี่ยจะกันการขึ้นเงา แล้วก็สามารถรีดสกรีนผ้าบางๆได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องมีผ้าขาวมารอง ตัวนี้นะคะใช้ได้ประมาณ สี่ เดือนถึง หก เดือน แต่ว่าถ้าลูกค้าแบบแผ่นเทฟลอนชำรุดทางเราก็มีจำหน่ายนะ หัวเตาตัวนี้จะเป็นหัวเตาที่หน้าเตาไม่ร้อนนะคะ วางทับผ้ายังไงก็ไม่ไหม้ค่ะ ค่ะ ส่วนไฟข้างหน้าที่โชว์นะคะ ก็จะมีปุ่มแรกคือ heat up heat up แปลว่าหม้อต้มกำลังทำการต้มน้ำอยู่นะคะ ส่วนคำว่า pump water คือปั๊มเนี่ยกำลังทำงานหรือว่าปั๊มกำลังดึงดึงน้ำจากหม้อพักเข้ามาหม้อต้ม ส่วน fault alarm ก็คือเวลาแบบน้ำแห้งหรือมีอะไรเกิดขึ้นข้อผิดพลาดเกิดขึ้นตัว fault alarm จะขึ้นมานะคะ ส่วน power supply คือทุกครั้งที่เราเปิดเครื่องเครื่องทำงานอยู่ตัวไฟ power supply จะขึ้นตลอดอยู่แล้วนะคะ หากผู้ชมท่านใดมีคำถามอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถ add ไลน์แอดมาที่ at c china นะคะ แล้วก็เลข แปดแปด ตัว หรือว่าตามคอมเมนต์ YouTube หรือว่า inbox ช่องทางการติดต่อนะคะ ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้ว ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆจากทางช่องของเราด้วยนะคะ